สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับมีเมนูมานำเสนอนะครับหลายคลิปหลายภาคมากไอเมนูปลาไหลนะครับวันนี้ ผมกินแล้วติดใจฝีมือน้าเล่สูตรน้าเล่นี่มาเหมือนที่ไหนนะ
อืม
<laughs> พอแกใส่ชุดเครื่องเทศ ชุดผัดเผ็ดของทางเหนือชุดนี้ด้วยครับชุดเครื่องเทศไม่ผักชีนะครับ แล้ววันนี้ผมลุงเด่นได้
เอาตัวนี้
พริกแกงเผ็ดจากใต้ คนมาขายอยู่ตลาดการบ้านเรานะครับเจ้านี่อร่อยมากแต่ว่าเผ็ดโคตรๆเลยนะครับ
โอ้เสริ มกันเรียกว่ามันนี่ลูกครึ่ง
ครับ
ควบครึ่งวันนี้
ครับ วันนี้ทำในครัวเนอะแก๊สปิกนิกโรงเรียนไอ้แก๊สมดเลยมาอยู่ในห้องครัวครับวันนี้ครับ ชิปครับ สูตรของนั่นเลย จริงๆถ้าเรามีพริกแกงเนี่ยแกจะใจพริกแกงนะตลาดแต่เขาต้องตำเพิ่มความหอมของพริกแกงครับ วันนี้ ผัดเผ็ดปลาไหล นาครับตอนนี้เอามาจากไหนกันนั่นเลยนี่
อ๋อบ่อลงพง
บอลงพงครับเนี่ยปลาไหลนาแต้ๆเลยครับ
น่าได้แท้เลยล่ะ
เขาบดตู้วันนี้เขาจะใจเป็นก้อมๆไม่เลย
อันนี้ตัวเล็กกินตัวใหญ่มาแล้วกินนั่นได้แล้วกินตัวเล็กบ้าง
ครับ ครับ สดๆเครื่องมันก็จะมีพริกไทยกระชายใบมะกรูดใบกะเพราเนี่ยนะครับ เลยกำลังลูกสวนลูกตรงมาวันนี้ไอเดี๋ยวไปพัดลมมาตัวยุงว่ะ
โอ้หมกแฟนหมกแฟนหมกแฟนต้อง
ครับใส่หมวกแผ่นด้วยกะ
ใส่
ครับ
จะได้ดับกิน ตรงกินข้าว
ครับ
ลงไป
ผมกำลังเคยเห็นนะไอ้ก็ผัดเผ็ดปลาไหลได้ว่า ผัดเผ็ดปลาไหลได้ว่าใส่ชุดเครื่องเทศด้วยแต่ว่ากินมาหลายครั้งแล้วของนั่นเลยนี่จะฟูมูลหนึ่งหม้อขนาดเลยแกทำ ลุงเด่นก็จะทำ ต้มแซ่บปลานิลมาแจมใส่หม้อไฟมาแจมกับนี่ครับกับเมนูนี่ครับ
เครื่องเทศนี่เครื่องเทศอย่างสำคัญนี่คือกระเทียม
กระเทียม
จัดหนักหน่อยกระเทียมต้องจัดหนักๆเป็นยารักษาโรคด้วย
แม่นใหญ่ กระเทียมต้องหนักๆหน่อยนะกระเทียมตะไคร้อันนี้ใส่เพิ่มครับ แต่ว่า อร่อยจริงถ้าว่าใส่เพิ่มเข้าไปตรงนี้ครับมันจะไอพริกแกงที่เราซื้อมาบางทีมันอาจจะ เก็บไปเมินนะครับมันอาจจะมีความหอมที่ว่าถ้าเขาเหมือนเขาตำเองไหมนะครับ ใส่ตะไคร้เพิ่มเยอะๆผัดมานี่หอมเคยไปกินแถวสุโขทัยเขาเป็นใส่
นอสม
ใส่หน่อส้มด้วยนะใส่หน่อไม้ดองครับผัดเผ็ดปลาไหลใส่หน่อไม้ดอง อะไรแหมรสชาติหนึ่งนั่นเองแต่มันน่าเกลียดอร่อย นะครับ ใส่กระเทียมเยอะๆครับ แล้วเขาก็จะเอา พริกแกงนี่ผสมกันหรือว่าเอาไปผัดเอา
อ๋อเดี๋ยว คนเลยเดี๋ยว
ปกติเนาะครับ
เดี๋ยวเติมทีหลังเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของไอ้ตัวนี้ก่อน
จะฟูละฟูมูลละน่าอร่อยมากกินกับข้าวหุงร้อนๆนะครับ หม้อขนาดละ ตำจนละเอียดเลยเนาะละเอียดโคกไปเรื่อยๆครับ ระวังเนื้อน้ำเดือดผมจะต้มแซ่บปลานิลเอาเสิร์ฟหม้อไฟมาให้สดร้อนๆกันระวังดีรอครับ บาวโซดครับผมจะทำต้มแซ่บปลานิลนะครับเกลือเป็นหลัก
เดี๋ยวไปโทรมาเอิ้นอยู่เนี่ย
ถ้าจะมีคนโทรมาห้องผม
หลวงย่น
ต้มแซ่บปลานิลครับ ข่าตะไคร้
หลวงย่นมาเลเซีย
ครับ แล้วแต่ ปรุงนะครับพริก ขี้หนูสวนมันจะพริกขี้หนูสวนพริกบ้าน แล้วก็มะเขือเทศ จุ๊บแค่นี้นะครับรอมันเดือดก็เอาปลานิลใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะครับเติมน้ำมะนาวแล้วก็ ปรุงรส ทุบพริกขี้หนูสวนใส่แฮมรอบหนึ่งยีพริกแห้งใส่แฮมรอบหนึ่งก็ยิ่งจะอร่อยนะครับยังไงต้องรอติดตามครับระหว่างที่นั่นเองแกกำลังจะ โขลกพริกอยู่ครับ ครับผม น้ำเดือดก็เติมถ้าจะให้กลมกล่อมจริงนะใส่นี่นิดนึงเพราะว่าปลานิ้นผมซื้อมาแต่ว่าละมันอาจจะตายครับ มันตายหลายวัน ใส่ใบมะกรูดไปนิดนึง ต้มแซ่บครับ น้ำเดือดๆปลานิ้นตัวเดียวแล้วเนี่ย กิโลกว่าใส่ไปเลยครับปืดนี่ครับ รอให้มันเดือดนะครับ ปิดฝาไว้รอมันเดือด ก็เป็นอันซุกแล้วครับซุกแล้วก็มาปรุงเลยนะครับ ครับ ครับจัดเลยครับ
เอ
ลองเดี๋ยวผมต้มปลารอกันนี่กับพร้อมละน้าเลจัดเลยครับ ผัดเผ็ดของน้าเลนี่จะฟูน้ำมันนิดนึงแต่ว่าก็อร่อย เดี๋ยวมันจะแห้งไปหมดนะครับถ้าผัดพริกแกลงไปผัดนะ ครับ เขาก็นึ่งฮ้อนๆมีต้มแซ่บกับ ผัดเผ็ดปลาไหล
ไฟอ่อนก่อน คือแกงเรามีสองขยัก
ครับ
แกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ด
แกงเผ็ดแกงเผ็ดไต้กันลุง
จากตลาดแล้ววันนี้มันมีสูตรของอะไรโคกเองเพิ่มกลิ่นครับ
นี่ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งไฟอ่อนก่อน หัวให้ เครื่องเทศ
ผสมผสานมากนะพ่อแกใส่เครื่องเทศด้วยแต่ก็มันขึ้นว่าจะเข้ากันแต่เข้ากันดีมาก ครับแล้วก็พริกแกงไต้นะครับ เจ้านี่ทำอร่อยมันก่อนผมซื้อมา
เห็นว่าเผ็ดมากเลย
พริกแกงเผ็ดมากพริกเผ็ดมาก
ใส่เบาๆก่อน
ครับ ผมหูแกใจพริกอย่างโอ้โหแต่เผ็ดจนมันก่อนผมเอามาแกงมาลุ้มจน กินต้อยให้ต้อยอะเผ็ด ครับไฟแห้งไปก่อน เป็นเตาอินฟราเรดเนาะ หอมนะครับ หอม
สายตรงแล้ว
แต่ว่ากลิ่นนี่ดีต่อใจมากครับ หอม
โอเค
ครับ ตามด้วยปลาไหลเอาครับ ปลาไหลนาสุดยอดแล้วนี่ครับ <coughs> กิน วันนี้มันต้องทุบเนาะตัวใหญ่เนาะ แบบนี้อรรถรสในการกินนี่ครับ คนในเนยจะไหม้ก่อน <coughs> กินเนี่ย ครับ ถ้าไม่เพื่อนๆอาจจะถามว่าเป็นยังมาล่างเป็นยังมาล่างเลือดออกก่อนนี่มันมาล่างอ่ะถ้าล่างนี่จบข่าวเลยนะผัดเผ็ดนะครับ หรือว่าแกงก็จังถ้าเอาผัดล่างมันผมมันจางไป ไม่ต้องย้อนน้ำก็ได้กันเนาะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวน้ำต้องให้มันเกือบสุกก่อนจนสุกนะต้องไปเดี๋ยวน้ำ โอ้โหมันจะ ได้
ถ้ากินเข้าในจอได้สุดยอดเลยครับ
ตัดก็ได้เดี๋ยว ของมันสุกกันเดี๋ยวมันเป็นทางใหม่
แต่ว่าต้องมันกวนเพราะมันเป็นเลือดปลามันเป็นเลือดมันอาจจะทำให้ไหม้ อันนี้อาจจะมีการอบหน่อยกันเพราะว่ามันเป็นตอน โอ้น่ากินขนาดนี้ครับ ไหนกวนแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหกินนี่มันต้องพูดถึงอันนี้มันต้องเอานี่ใส่กะ เอามันบุ่มมาบุ่มเนาะปลาไหลเนาะ มันเหมือนสัตว์ป่าเนาะ อันนี้เป็นสัตว์นาปลาไหลนา <coughs> ครับกิน หรือว่าเขาจะลองใส่บอกไอ้นั่น <coughs> แบ่งมาสักหน่อยลองใส่นอส้มมาบอก
เอาได้เพราะว่าเยอะ
ครับใส่นอไอ้ใส่นอไม่ดองอ่ะ มันนาเล็กกำลังไปช่วงนี้เราดูทำนาครับกำลังไปไอ้ ไถนามา ไปปั่นนามา <coughs> โอ้โหหอม <coughs> อุ้ย
ทีนี้น้ำเลย ขอน้ำหน่อย
น้ำอยู่ในแก้วนะครับแก้วที่ไอ้ข้างขวดน้ำมันนะครับ
โอเค
ครับ เดี๋ยวเปิดให้มันใส่เลยเพื่อจะให้มันไอ้ มันสุกครับ ของน้าเล่เป็นถึงใส่น้ำหนักประมาณนี้นะเดี๋ยวมันก็จะหดหายเองหมดครับ ถ้าเจอพักจะไปเห็นเขาก็เป็นแบบน้ำขลุกขลิกหน่อยๆนะครับแล้วกินกับข้าวสวย หรือว่าฮิปสด ต้องรอติดตามครับ
อืม
โอ้อันนี้น่ากิน
เดี๋ยวประมาณสัก 7 ถึง 8 นาทีปลุกไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวน้ำก็จะบกไปด้วยเดี๋ยวเอาผักลงไปน้ำก็หยอบลงไปได้
โอเคเลยครับนี่ครับ เพราะว่ามันหั่นเป็นท่อนนะ หั่นเป็นตอนครับว่าโถยข้าวสวยกันห่อนนะครับมันต้องพูดถึงเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวนั้นเลยเราเปิดพอปั่นปั่นนี้ผมเหรอ
อ่า โอเค อือหือสุกแล้วนี่ลุงเด่นอือหือ
นี่ครับเดี๋ยวต้องลองปรุงรอปรุงนะครับใส่มะนาวใส่อย่างเข้าไป
อันนี้ขออนุญาตเอาตัวมาสวมตัวนี้เลยนี่
จัดเลยครับ
อืมไว้ประมาณอีกสักประมาณ6-7
ครับ
นาทีแล้วค่อยมาปรุงรส
ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอปรุงนี่รอครับ
อันนี้แน่นหน่อยประมาณ5-6 นาทีผ่านไป
ครับ พูด 5-6 นาทีผ่านไป
อือหือ ยกย้ายไปจากนั้นโอเค ตัวนี้ใส่เลยครับ
ครับ
สามอย่างนี้ใส่พร้อมกันไปเลย
พริกไทยกระชายใบมะกรูดเนาะ
อืม เหลือกะเพรายังไม่เหลือกะเพราอีกจบ
อ๋ออาหารกะเพรายิ่งสุดยอดครับ
อืม อืม
โอ้โห กับน้ำคุกคิกคุกคิกนิดๆเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลยเห็นก่อนเนี่ย ป้าถูก ไม่ได้กินข้าวนะครับนี่นะข้าวหุงคนละ
ยังไม่ได้ปรุงรสเลยโรงเรียนเนี่ยยังไม่ปรุงรสเลยนี่
หุงข้าวเต็มหม้อ ครับเติมอย่างเติมซีอิ๊วขาวน้ำปลาอย่างเงี้ยเนาะ
อื ม
ปรุงรสกะเพราใส่ตอนไหนหลังสุดแล้ว
หลังจากปรุงรสเสร็จ
กับ ประควรมันเถอะ โอ้ หอม หอมมาก กลิ่นมันนี่ดีต่อใจผมมากขนาดเลยดีต่อใจมากเลยครับ
อืมครับ
มีซีอิ๊วขาวมีซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับใส่ไปเลย
มีใส่ก็ว่ามีใส่ใส่ไปเลยถ้าไม่มีใส่ก็ไม่เป็นไรใส่ก็ได้ใส่เฉพาะน้ำเกลือหรือน้ำปลาก็ได้
ครับ ใส่ ซอสน้ำมันหอย ครับ
นี่ อย่างนี้
โอ้หอม
ขออนุญาต
หอมมาก
เติมพระเอกหน่อย
ใส่เลย ใส่เลย
โอเค ครับ
โอ้โห
หลังจากนั้นโอเค
หอมเตะจมูกมากเลย
สุดท้ายแล้ว
ครับ ใบกะเพรา
เรา
กะเพราบ้านด้วยนะครับ โอ้ใช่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 
โอเค
ครับ อย่างเราน้ำมันจะพอดีเป๊ะเลยครับมันแต่ว่าน้ำเยอะนะครับมันจะพอดีเป๊ะของมันมันก็จะแห้งแบบพอดีพอดีแบบคุกคิกครับ ถ้าเราแบบนี่มันก็จะแห้งเกินมันก็ตอนใส่ผักเข้าไปมันจะ
โอเค
โอ้โห
ผ่านจบเลยครับ
จบข่าว
ปิดเลยปิดไฟได้เลย
นี่ครับรอตักเสิร์ฟพร้อมกับต้มปลาผมเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับ
เรียบร้อย
โอ้โห ไม่ต้องชิมแล้วล่ะเพราะผมรู้แล้วผมกินหลายหลายคลิปนะครับอันนี้มันอร่อยมากรอติดตามนะครับเดี๋ยวปลานิลเขาก็ต้มพร้อมเสิร์ฟเลยครับ กับผมก็ถึงเวลาชิมนะครับมันมีคนอยู่วันนี้มีกัน จืบนี่ครับผัดเผ็ด กระเบื้องมันสีขาวเวลาถ่ายคลิปมันจะดูสีแบบในคลิปมันจะจอมันจะดำมันก็แต่ว่า ถ้าเอาดูข้างนอกเนี่ยสีสวยมากเลยนะครับแล้วก็ต้มแซ่บนี่ครับนั่นเลยบีบมะนาวใส่เลยนะครับ ต้นน้ำปลาบีบมะนาวใส่น้ำปลาไปนะครับเอาก็เสิร์ฟฮ้อนๆแอลกอฮอล์แห้งเลยนะครับ ต้นหอมผักชีฝรั่ง ใส่ไป สดกับ ชุบ แค่นี้แหละครับวันนี้นะครับ มียาฆ่าเชื้อเล็กน้อยแล้วก็ เข้ากับหุงฮ้อนๆนี่ครับเน้นเข้าครับนี่โอ้โห
อืม
พร้อมชิมมาเลย เดี๋ยวตั้งกล้องเลยครับ
อืม
ขาดอะไร
ถึงรถแล้วลุงเด่น ได้รถแล้ว
ชิมแล้วเนาะไป
อืม
นั่งชิมด้วยกันเลยครับ นี่ครับถึงเวลาชิม สดกันฮ้อนๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหน่อยจัดให้หน่อย ไปทางนี้เขาจัดมันไม่มานี่กินกันสองคนครับวันนี้
แต่เรียนมันเนี่ยขนาดเรียนแต่ว่า แต่จืมท่านเนี่ยนี่มา
โอ้เพิ่นกินแล้วเขานอนแล้ว เจ้ากินข้าวเว้นคือหยัง
มาเนื้อครับมาเนื้อ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆแล้วกัน ครับผมนี่ถึงมันต้องชิมแบบนี้แบบ
นั่นมัน
FC หลายๆคนบอกเวลากินก็คือแบบชัดๆมันนิดหน่อยนี่ผมขอใช้กล้อง GoPro ตัวนี้นะครับ มันจะเห็นชัดมาเลยนะใส่เข้าไปคือ เทลงไปในเข้าเลยครับ แต่มันมีแฟตนะสีอาจจะได้ประมาณนี้แหละ เวลากินก็ชึบ ครับเดี๋ยวมันเป็นจ้อนตักเข้า เดี๋ยวนี้ ครับ เวลากินก็ชุบ ต้องแบบ
กินข้าวว่างแลงซุปหน่อไม้ส้มกับอัน ผัด
สายตรง
กะแยง
ครับผม
ที่ฝ่ายเอามาเท่านั้นเลย
ครับ นะครับจัดแล้ว เป็นหนึ่งกระดูก มานาเลจัดเลยครับ
เนี่ยอาตุลก็บ่หยอก
สุดยอด
อืม
สุดยอดทำสมุนไพร ข้างนอกพอลุงห้องพอลุงมากินข้าว ปลานิลต้มแซ่บก็ นั่นแหละ
โล่งข้อเลยครับเนี่ย
เอาใส่ไฟฮ้อนๆนี่นะครับ เวลากินนะครับสดฮ้อนๆเลยนะครับ
ไปเอา
ชิมเลยอ๋อมา
อ้าว
ก็ว่าไปไหนกำลังอู้ยังหายแซ่บลงนะ
ออกไปไง
ให้แต่ยายตรวจรถไป
โอ้โหต้มแบบนี้อร่อย
มาพี่เลยกลาง
ผัดเผ็ดปลาไหลก็อร่อย
เอาเลยเอาเลยเอาไปเลย นี่ละ
ทำไมกันว่าอยู่กันสองคนเนี่ยมันจัง
ว่า
พี่รูปหนึ่งพี่ มันถึงอยู่ปันได
เดี๋ยวกลับมาขึ้นมา
พี่เอามา เนี่ยพี่ก็มี
เออ
จับกำ
เอามานั่งพี่ก่อนสิ ยกมานั่ง
มา จำน้ำหน่อยก่อน
ฮะเอาจาง
จำน้ำหน่อย
ใส่เปรี้ยวหน่อยก็ได้
แต่ว่ารสชาติเข้มข้นแต่มันจางมะนาวหน่อย
พี่นั่ง
อย่างน้า
มาครับมานั่ง
เน่าใส่ตัวบ่มี
ครับนี่มี
ว่ามันบ่น่า
อร่อยอ่ะต้มแซ่บ
ยานถ้าพ่อกินวันนี้หาคนที่กินนะวันนี้อะไร
มา
วันนี้
เอามันส่งยิ้มบ่ยิ้มเลย
เอ้ยมันเป็นร้อนแล้ว
อ่ะลุงพงมา
บ้านเจ้ากินข้าวเว้นที่หยัง
ยังเฮ็ดวัน
เอายาฆ่าเชื้อให้หน่อย
เออสิเฮ็ดอันนั้นล่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาถ้วยก็ใส่ข้าวอย่างเงี้ยข้าวเหนียวข้าวสวย
เอากินเลยนะแม่เอาให้
เนี่ยเนี่ย
เอาข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวสวยครับ
เป็นเนี้ยเนี่ย
เจ้าแต่ไหนมันมีอันนี้ตัว เดี๋ยวผมไปเอาช้อนไปเอาถ้วยกำแป๊บหนึ่งครับ
เอาไว้เอาแต่ว่ามีหมูมีกวาง
สุดยอดแล้วครับเนื้อเนอร์เนี่ยครับ
อือหือ
เติมผมลงเรียนใส่
หมูลาบหมูนี่มันลงมือต่อมืออยู่แล้ว
ไอ้แซ่บๆแบบ เติมพริกป่นไปด้วยนะเพิ่มมะนาวไปให้มันหน่อยครับ
อืม
จิ้มกันป้าดนี่ลุงมงตักเลยครับ
อืม
ตักเยอะๆเลยครับเนี่ยมันมีในหม้อเยอะอยู่นะตักเลยครับสดกับน้ำห้อนเนี่ยครับ
หิบ
หีบกับน้ำห้อนกินกับข้าวห้อนๆเฮา
จัดไปได้แล้ว ต้มปลาคอแล้วก็ได้
ครับ
อยากก็จะมากินแล้ว
ห้อนๆเนี่ยนะเลสอนว่าไปอยู่เกาหลีมันต้องกินดังๆ
เงียบเสียงดัง
มันถึงจะมาห้อนแต่มันบ้านประเทศไทยเขาบอกว่าเสียมารยาทแต่ต่างประเทศมัน
โอ้ปลื้มเลยแม่ครัวเนี่ยพ่อครัวผู้ใดเฮ็ดเนี่ยกันหีบดังๆเนี่ยโอ้ดังอ้อกันมาเนี่ยโอ้ยพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยปลื้มเลย
แบบเสีย อ๋อ แล้วมันก็ช่วย
ดูให้ ถือว่าให้เกียรติ
ลดความร้อนได้เนาะ
ให้เกียรติ
ผัดเผ็ดปลาไหล
เบิ่งอะไรเขาเนี่ยถ้วยเนี่ย เวลากินนี่เขาจะเอาน้ำคลุกคลิกเนี่ยเขาจะ ยกเลยบ่ใส่ซอส
ยกสดเลยกะ เอาถ้วยสดเลยเอง
เอาน้ำซุปนี่คลุกคลิกเนี่ยบัดกินแล้วเนี่ยบัดเสร็จ
ครับ เอาต้มใส่หม้อไฟหม้อนี่เปิ่นไปซื้อมาแล้วครับเนี่ยแกน100 กว่าบาทในแมคโคร เวลาเขาจะกิน อย่างที่มันแบบนี้มันล้างกาดนี่ครับนี่ครับ
นวดลงเลย
แล้วมันก็เพิ่มอรรถรสในการชิมมันห่อนดิ น้องเด่นเทใส่ไปเลยน้องเด่นก็จะขอ นี่ครับตักนี่เลยเข้าเต็มๆเลยครับ
ปลาไหลด้วยปลาไหลด้วย ไป
จัดเลยครับ ครับ
ตักผัดเผ็ดปลาไหลใส่ซ้ำนี่สิคือบ่เอามาตักกินไป
ห่อนห่อนห่อน มือเยอะ ครับ นั่นแนวบ้านก็ยังมีอยู่ นั่นเลยจัดหน่อยเหรอจัดยาฆ่าเชื้อหน่อย เอาโรงเรียนเอานี่แก้วมา
อืม
เอาสองอย่างเลยวันนี้ครับโอ้นี่
นี่แหละของแท้ ลูกทุ่งลูกทุ่ง
กินแบบนี้มันก็ต้อง เอาให้โบงก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวครับ
เองมอแล้วเฮ็ดไป
โอ้ยอันเมื่อวานนี่ก็อันเฮ็ดเที่ยงนี่ก็ได้หม้อน้อยซ้ำนี่ได้จัก
สุดยอด
บ่พอ2 โล
พอควันนี่ก็ห่อนห่อน
นี่เต็มหม้อนี่บ่ได้พอ2โลนี่
เขียนรายละเอียดให้เด้อ
เฮ็ดหยัง
เขียนรายละเอียด
ครับสุดยอดนะครับ
ละเอียด
ลองไปทำสูตรนั่นเลยดูผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ บ่เผ็ดหวังไงน้อมแต่ว่าคลิปมันอาจจะมืดอย่างนี้นะแต่ว่ารสชาติ
รายละเอียดได้นั่นน่ะ มันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ลุงเด่นการันตีครับใครอยากกินก็มาจิ้มไปเลย สูตรของน้าเล่นี่ก็บ่เคยเห็นไหนแต่ว่าอร่อยจริง
นาเล่ก็บ่ได้เรียนจากไผล่ะนาเล่คิดว่าก็เลยเฮ็ดไปตามความคิด
<laughs> มันจะฟูมูลครับ ครับมีหลายภาคแล้วอร่อยมาก ครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ มอแท้ๆเลย
ย่ำจนแล้วก็ต้มเอาน้ำให้มัน แห้งแล้วก็กวนอยู่หั่นปานกวนคนละซองพุ่นแหล้ว
แล้วก็สูตรต้มปลานิล กันนี้ครับ
อันนั้นบ่ใช่ปัญหาคือว่า
ยอดเลยครับ
ครับ
ต้นทุนแหม
ต้นทุนมันบ่เหมือนหลายแล้ว
เลยสด
มันจะคุ้มบ่คุ้มกับเฮาสิเฮ็ดแล้วสิขาย
โอ้ลง
ลงคอเลยนะเลยเนาะ
จักบาท
ลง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 พอ
ฮะ นี่เฮ็ดไปกินเอง
เฮ็ดไว้กินเองมันบ่แม่นว่าเฮ็ดขายที่เห็นว่าเสียดายมัน
สุดยอดเลยครับ ยังเหลือเยอะนะในหม้อครับ
จุดสองหม้อนี่ก็สิได้จัก3 โลตัวก็สิ